มันม่วง เชิญเลยค่ะ ตามล่าหามันม่วง อยู่นี่เขาเอิ้นหยังฮะ
Sweet potato
ไม่ ที่นี่
ซุนเฮงพลาซ่า
ซุนเฮง sweet potato มันม่วง ที่ซุนเฮง มันคือขึ้นชื่อแท้เหรอ มันแซ่บนี่ล่ะเนาะ ตอบก็ตอบบ่ทันเว้ย มันบ่แซ่บสิมีคนมาตามหาบ่ ตามล่ามันบ่เนี่ย แซ่บ มันม่วง sweet potato อันสิเอิ้น sweet potato กลายเป็น sweet potato ได้จั่งใดเนาะ ภาษาอังกฤษก็บ่แข็งแรง
ขนมหยัง